ตำรวจฝรั่งเศสถึงกับส่ายหัวเมื่อป๊อก มาร์กี้ทำคอนเทนต์หน้าหอไอเฟล โลดแล่นในวงการบันเทิงแต่เด็กสำหรับปันปัน สุทัตตาอุดมศิลป์เราจะเห็นผลงานของเธอบ่อยครั้งผ่านโซเชียล และจะเห็นว่าเธอนั้นสวยวันสวยคืนมากๆ นอกจากหน้าตาสวยหุ่นดีเรื่องผิวพรรณก็ปังสุดๆอีกด้วย ล่าสุดเธอไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว P U N P U N S U T A T A อวดภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ ให้ได้ชมกันอย่างล่าสุดเธอมาในลุคสวยๆ เสื้อสีฟ้าขับผิวดีมากค่ะจนแฟนคลับเห็นในโซเชียลยังอึ้งกับผิวสวยๆ นี้คนเจอตัวจริงมีเหลียวหลังมองแน่นอนจ้า